สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงรีวิวหนังไทยที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไปเมื่อวานนี้กันเลยครับ จริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยอัดเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าผมคิดอยู่แล้วแหละว่าผมกลับบ้านมาดึกก็เลยจะลงในวันนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นวันศุกร์ถูกไหมแต่จริงๆเราไปดูมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับก็ไม่อยากจะพลาดนะครับเพราะผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของจักรวาลขุนพันธ์อยู่แล้วนะครับผมก็ดูขุนพันธ์มาเนี่ยก็ชอบนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าชอบสุดๆเลยเนี่ยจะเป็นภาคสองนะครับผมลองลงมาค่อยเป็นภาคสามแล้วก็ภาคหนึ่งที่นี่เองเราดูเสือมาเนี่ยนะครับคือต้องบอกตรงๆว่าทำออกมาได้ดีมากๆแต่ถ้าส่วนตัวนะผมเองเนี่ยยังคงชอบภาคสองมากกว่านะครับผมผมรู้สึกว่าไอ้ภาคเสือแยกออกมาเนี่ยนะครับมันมีความเหมือนกับภาคสามแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดูอเวนเจอร์อะไรแบบโอ้โหเหนือธรรมชาติอะไรแบบเวอร์วังคือมันเหนือธรรมชาติแหละแต่ว่ามันไม่เท่าภาคสามภาคสามนี่คือมึงแบบโอ้โหกูนึกว่าดูอเวนเจอร์ฉบับแบบ อาคมไทยอ่ะฉบับแบบจอมขมังเวทไทยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรทำออกมาได้ดีนะครับผมอยู่ในมาตรฐานแล้วก็เป็นการช่วยยกระดับวงการหนังไทยด้วยแต่ถามว่าไอการที่เราดูเสือมาเนี่ย อ่ะผมให้แรงที่สองในจักรวาลขุนพันธ์แล้วกันผมชอบภาคสองมากกว่าแต่อันเนี้ยก็คือมาอันดับสองเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยให้อยู่ที่แปดคะแนนนะครับผมคือชอบมากๆหนึ่งเลยชอบอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งชอบธีมนะครับสองรู้สึกว่าการเขียนเนื้อเรื่องเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมถึงแม้ว่าสำหรับผมเองเนี่ยยังรู้สึกว่าบางจุดเนี่ยมันมันใส่มาเยอะเกินนะครับผมแบบว่าไม่ต้องใส่จุดเหล่านี้มาก็ได้อะไรแบบนี้คือเนื้อเรื่องบางทีมันอาจจะจบไปตั้งแต่แบบสามส่วนสี่ของเรื่องแล้วอ่ะจบเรื่องได้แล้วนะครับผมถ้าจบตรงนั้นผมจะฟินกว่าเดิมมากแต่ว่าพอมันลากยาวมาต่อมีอะไรต่อเหมือนเขาอยากจะเล่าเยอะอ่ะของเยอะอยากปล่อยของเยอะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับผมแต่อันเนี้ยตอนท้ายเรื่องสำหรับผมมันนะแต่รู้สึกว่ามันเอาไปทำเป็นภาคต่ออีกภาคได้เลยโดยที่สามารถมาเจาะรายละเอียดได้มากกว่านี้ผมรู้สึกว่าตอนท้ายๆเนี่ยมันค่อนข้างเร่งแล้วก็ไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องเท่าไหร่แล้วแบบเน้นบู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 อย่างเดียวแล้วรู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะถ้าเราจบไปตั้งแต่แบบสามส่วนสี่ของเรื่องอ่ะเนาะจบอีเวนต์แบบสำคัญอันที่สองของเรื่องปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปต่ออีกภาคหนึ่งมีเวลามาเล่าให้มันละเอียดกว่านี้หรือปูเนื้อเรื่องให้มันแบบ ละเอียดลึกซึ้งให้คนมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครนั้นมากกว่านี้เนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะเพิ่มความสนุกขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วกันแต่อันนี้ผมเข้าใจว่าโหหนังมันอยากเล่าอ่ะมันมีเรื่องให้เล่าเยอะมันอยากเล่าอันนั้นมันอยากมาอันนี้ แต่แบบโดยรวมก็คือทำมาได้ดีมากๆแล้วหลายๆฉากประทับใจมากนะครับผมโดยเฉพาะฉากเปิดฉากต่อสู้ช่วงแรกๆอะไรแบบนี้เนี่ยคือมีความสร้างสรรค์แล้วก็ดนตรีประกอบเองก็ทำออกมาได้เข้าเข้ากับตัวของธีมหนังแล้วก็จังหวะหนังด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ perfect แต่ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วกันใช้คำนี้เลยคือมาตรฐานหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าดูสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังไทยที่เราอยากจะชื่นชมจริงๆอะนะอันนี้คือชื่นชมแบบโดยรวมก่อน ทีนี้มีอะไรเฉพาะจุดป่ะที่ผมรู้สึกว่าผมอยากชมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเซตนักแสดงเดิมเนี่ยไอ้แก๊งเสือสามคนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเสือใบ เสือมเหสวน เสือดำก็คือเป้อารักษ์ มาริโอ แล้วก็โตโน่นะครับ ยังคง character เดิมเอาไว้ แล้วก็เรียกได้ว่าเล่น character ออกมาได้สนุกดี คือมันมันรู้สึกเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบต้องเข้มอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ มีฉากตลก มีฉากอะไรให้เราได้ดูบ้าง คือทำให้หนังอ่ะไม่น่าเบื่อนะครับ โดยรวมตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดี cast นักแสดงได้ดี ส่วนพี่เวียเนี่ยเขามาเป็นเสือฝ้ายนะครับผม ก่อนหน้านี้เป็นผู้พันเบิร์ดถูกไหม ผมเองเนี่ยพูดตรงๆว่ารู้สึกว่าผมชอบผู้พันเบิร์ดเป็นเสือฝ้ายมากกว่าพี่เวีย แต่พี่เวียเองเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้โอเคนะครับผม แต่พูดตรงๆว่าก็ยังไม่เท่ากับผู้พันเบิร์ด ผู้พันเบิร์ดเนี่ยมันมีความเก๋าอ่ะ มันดูแบบเป็นเจ้าพ่อจริงๆอ่ะ พี่เวียเนี่ยมันยังไม่ได้ดูเจ้าพ่อขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ทำออกมาได้เคร่งขรึม คือมาตรฐานดี น้ำทรงน้ำเสียงอะไรเนี่ยได้หมดเลย แต่แค่รู้สึกว่าผู้พันเบิร์ดอ่ะเขามีความแบบเหมือนเก๋าเกมกว่าความขลังกว่าอะไรแบบนี้ แต่อันเนี้ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องลบแต่อย่างใดนะครับผมโดยรวมก็ ทำออกมาได้ดีเลยแหละ แล้วก็คุณหลินเนี่ยนะครับผมมาเล่นเป็น หนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องอีกคนนึงด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนกันนะครับผมเป็นบทหลักแต่เอาจริงๆเนื้อเรื่องของมันเนี่ยแอบรู้สึกว่า ถ้าตัดตัดให้มันสั้นกว่านี้หน่อยหรือไม่ต้องมาเจาะอะไรลึกมากเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้หนังมัน smooth ขึ้นแต่การใส่มาก็ไม่ได้เป็นข้อเสียนะครับผมโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้แอคชั่นดีเพลงประกอบดีเนื้อเรื่องโอเคแทบจะทั้งหมดอาจจะมีรู้สึกแบบ พวกเนื้อเรื่องเสริม side quest แบบเนี้ยใส่มาบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันยืดเยื้อแต่โดยรวมก็คือดูสนุกแบบว่าไม่ได้รู้สึกเบื่อตลอดเรื่องราวรู้สึกว่าหนังเข้มข้นแบบไม่มีจังหวะให้พักเลยนะเปิดมาก็เข้มข้นเลยนะครับผมเข้มข้นอย่างรวดเร็วอ่ะคือสามารถเล่าเรื่องไปพร้อมกับฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องมาเท้าความยาวสาวความยืดอะไรมากนะครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อดีอีกเรื่องนึงของหนังแล้วก็ธีมของหนังเนี่ยก็ยังคงความแบบเข้ากันได้ดีมากๆนะสำหรับความเป็นแบบจอมขมังเวทไทยที่เอาเข้ามาในยุคแบบพวกยุคจอมพลปอะไรแบบนี้ก็คือเป็นยุคที่ความแบบความตะวันตกอารยธรรมหรือขนบธรรมเนียมของตะวันตกก็เริ่มเข้ามาแล้วมันก็จะผสมผสานเข้ากับความเป็นไทยอะเนาะอารมณ์เหมือนคาวบอยขมังเวทฉบับไทยก็คือมีการใช้ปืนแต่งตัวเหมือนคาวบอยแล้วแบบ aesthetic ความสวยของยุคนั้นนะมันก็มีเสน่ห์ของมันมากๆนะครับผมผมรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบช่วงเวลาที่ สวยมากๆสำหรับประเทศไทยอ่ะเป็นแบบมีเสน่ห์มีความคลาสสิกมีความวินเทจแล้วก็ตีมเติมตัวละครอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้แจ๋วเลยเป็นเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วกันใช้คำนี้นะครับผมโดยรวมแล้วผมถูกใจหนังเรื่องนี้มากๆและให้อยู่ที่แปดเต็มสิบถ้าจะถามว่าหักคะแนนตรงไหนก็รู้สึกว่า มันบางจุดยืดเยื้อไปไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้หรือว่ามันไม่ได้ต้องอัดทุกปมมาให้มันจบในในเรื่องเดียวอ่ะคุณสามารถไปทำต่ออีกภาคได้เลยด้วยซ้ำโดยที่คุณจะเล่าประเด็นท้ายๆเนี่ยได้ละเอียดมากขึ้นสามารถเจาะไปในเรื่องราวให้เราได้เห็นถึงความตื้นลึกหนาบางอ่ะคือตอนท้ายๆอ่ะนะช่วงแบบสักหลังจากสามส่วนสี่ของเรื่องไปแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเน้นอะไรละมันเน้นบู๊อย่างเดียวเลยเนื้อเรื่องมีอาจจะมีหมายถึงว่า ส่วนใหญ่อะไม่ได้เน้นแต่ก็จะมี Easter egg ที่เน้นไปถึงแบบเรื่องการเมืองนู่นนี่นั่นมีแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้มีเวลาในการที่จะมาขยายความหรือมาทำให้คนดูรู้สึกผูกพันกับประเด็นท้ายๆแล้วไงตรงนี้มันแบบเล่ามาอ่าบางตัวแม่งเล่ามาประโยคเดียวที่มาของมันอะแบบเป็นซีนนาทีเดียวอะไรแบบเนี้ยคือมันควรจะมีอะไรที่แบบให้คนดูผูกพันกับมันได้มากกว่านั้นแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันอยากยัดมานะครับผมแต่อะถ้าเป็นผมเองผมอาจจะเลือกทำหนังให้ยาวขึ้นเลยด้วยซ้ำนะเพราะหนังอันนี้เองก็ยาวมากๆอยู่แล้วอะต้องสองชั่วโมงกว่านะครับผมคือถ้ามันจะแบบเอาเต็มเนี่ยไปสองชั่วโมงสี่สิบเลยก็ได้แต่เล่าหลังๆอะเหมือนหลังๆมันรีบอะมันมันมันเลยเป็นจุดที่ขัดใจผมอยู่ตรงนี้แต่โดยรวมนะ ช่วงแบบครึ่งแรกของเรื่องอะชอบมากทำออกมาได้ดีเลยฉากแอคชั่นอะไรก็ถึงใจนะครับผมอาจจะเป็นฉากซูมอะไรเยอะไปหน่อยแต่อาจจะด้วยงบประมาณหรือเทคนิคต่างๆนี่ก็เข้าใจกันได้แต่เลือดสาดสนุกนะครับผมแล้วก็แบบว่า แบ่งบทกันดีด้วยในระหว่างเสือแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมคิดว่าใครไปดูมาแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยสำหรับผมเนี่ยให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยนะครับผมค่อนข้างจะชอบมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มันไปต่อนะจักรวาลแบบจอมขมังเวทไทยในยุคแบบ ยุคที่มันแบบกึ่งปัจจุบันกับกึ่งอดีตเนาะมันก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โหย้อนอดีตอยุธยาอะไรแบบนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ดูปัจจุบันแบบว่าเป็นยุคปัจจุบันที่เราทันกันนะมันก็ยังเป็นยุคที่ห่างไกลจากเราในระดับหนึ่งอยู่แต่ก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ครับผมก็นับได้ว่าเจ๋งมากๆเลยทั้งคอนเซปต์ทั้งอะไรทุกอย่างขอชื่นชมทีมงานที่ทำหนังเรื่องนี้มาเลยนะครับผมสำหรับเรตติ้งของผมเนี่ยให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily นะครับ